ปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะบารมีออนไลน์ ชวนพบกับ podcast เพื่อเข้าถึงตัวตนด้วยวิถีทางจิตวิญญาณ อี พี สิบ โกรธ ความ ขัดเคือง อึดอัดเพราะไม่ได้ดั่งใจ เกิดความกระทบกระทั่งหวั่นไหว บางคราวก็นำมาซึ่ง ความแตกร้าวแตกหัก บันดาลโทสะ หรือมีภาวะของความหงุดหงิด มีอารมณ์ ที่เป็นลบ อารมณ์ของความโกรธ ปฏิฆะ ความ ขัดเคือง ความน้อยใจ ความเสียใจ บางคราวก็แสดงออกมาเป็นความโกรธ หรือการที่ต้องเผชิญกับความจริงหรือปรากฏการณ์บางอย่าง ในหลักของจิตวิทยาก็จะมีเรื่องของการปฏิเสธ เป็นกลไกแรก แล้วก็กลไกของการ ความโกรธเป็นกลไกที่สองที่เกิดขึ้น โกรธต่อสถานการณ์นั้น เพ่งโทษ หาความ หาคนผิด หาคนผิด โทษคนโน้น โทษคนนี้ โทษคนไม่ได้ก็โทษดิน โทษฟ้า โทษฝน โทษใครไม่ได้ก็กลับมาโทษตัวเอง อันนั้นเป็นความโกรธ หลังจาก ผ่านความโกรธก็จะมีเรื่องของการเริ่มประนีประนอมหรือหาเหตุผล หาเหตุผลมาสนับสนุน เรื่องราวเหล่านั้น แต่น้อยคนที่ ที่สามารถที่จะหาข้อเท็จจริงมา มาเป็นที่พึ่งให้กับตนเอง หมายความว่า เหตุผลส่วนใหญ่เนี่ยเป็นความถูกใจไม่ได้เป็นความจริง เป็นเหตุผลที่เราสร้างขึ้นไม่ขึ้นหรือมาสนับสนุน มาสนับสนุนมาสนับสนุนตัวเราเอง มาสนับสนุนสิ่งที่เรากำลังคิดสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ซึ่งบ่อยครั้งก็อาจจะเป็นการซ้ำเติม ปัญหาก็ได้ซ้ำเติมความโกรธจนกลายเป็นความพยาบาท ถ้าโกรธ ความโกรธเกิดขึ้นความโกรธความเกลียด เกิดขึ้น ชั่วครู่หนึ่งแล้วมันดับไปนี่เป็นยังเป็นความโกรธอยู่แต่ถ้าความโกรธที่มันตกใน มันติดค้างคาใจอยู่นานเนี่ยกลายเป็นพยาบาทกลายเป็นอาฆาตจองเวร ก็เกิดจากความโกรธนั่นแหละเกิดจากความโกรธแต่ความโกรธมันไม่ได้สละออก มันเกิดจากขั้นนี้ก็คือหาเหตุผลมาเพื่อที่จะรักษาหรือเก็บความโกรธไว้อันนี้เป็นความเป็นการขาดสติหรือเป็น เป็น เป็นความโง่อย่างหนึ่งเนาะนะถ้าพูดตรงไปตรงมาก็คือ เอ่อก็จะเลือกที่จะเก็บ เก็บสิ่งที่สกปรกเอ่อสิ่งที่มันไม่สะอาดไว้กับตัวก็คือความโกรธเนี่ย ต้องดูตามความเป็นจริงก่อนชวนพิจารณาตามความเป็นจริงก่อนว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าไม่น่ารักอ่ะไม่น่า ไม่น่าที่ต้องเก็บไว้ในส่วนของความโกรธเนาะ และหลายท่านก็เก็บไว้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยอันนี้ก็ น่าสงสารอันนี้อันนี้ก็น่าสงสารอยู่ น่าสงสารที่เผลอเก็บความโกรธไว้โกรธพ่อมาสิบปี โกรธย่าโกรธยายโกรธเพื่อนโกรธสามีแม้กระทั่งโกรธตัวเอง เวลาที่มีคนแอบทำร้ายเราหรือ ไม่ชอบหน้าเรา เห็นหน้ากันก็กระเหม็นแล้ว พูดถึงกันก็ในมุมที่ไม่ดี แค่แวบหนึ่งที่เรารับรู้ว่ามีคน เขม่นเรามีคนเพ่งโทษเรามีคน ไม่ชอบหน้าเรา ในพื้นที่ทำงานสักคนหนึ่งแค่สักเสี้ยวหนึ่ง แวบหนึ่งของการที่เราต้องไปเกี่ยวข้อง เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ไม่ค่อยจะโอเคนะ แต่ลืมไปว่าไออารมณ์ที่มันหมักหมมสะสมติดค้างในใจที่มันรู้สึก ไม่ชอบ อารมณ์โกรธเนี่ยที่เราเก็บไว้ เราโกรธคนโน้นเราเราไม่ชอบคนนี้เรา เกลียดเนาะ เรา ไม่พอใจคนโน้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งโน้นสิ่งนี้นะแม้กระทั่งสิ่งไม่มีชีวิตแม้กระทั่ง สัตว์เลี้ยงสิ่งของ เราก็ไม่ชอบได้ทั้งหมดเลยอะอารมณ์เหล่านี้ที่มันหมักหมมมันอยู่ในใจของเราเนี่ยยิ่งกว่าที่คนอื่นมาว่าเราอีกนะ ที่สำคัญที่สุดเวลาที่เราว่าตัวเองว่าอย่างโน้นว่าอย่างนี้กับตัวเราเอง ที่เรา อาจารย์ชอบใช้คำว่าปรมาส บริพาท ก็คือทุยถม สบถตัวเอง ไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติตัวเอง แล้วก็ กดข่มตัวเองชนิดที่ น่าสงสารนะ ส่วนพระที่เห็น บุคคลที่ถูกซ้ำเติมว่าร้ายทำร้าย ไม่ให้ ไม่ให้โอกาส ในการที่จะได้ มีความสุข ไม่ ไม่ให้โอกาสที่จะได้ มีภาวะที่เบิกบานบ้าง สบายใจบ้างแค่เสี้ยวหนึ่ง ของชีวิตของลมหายใจของเขา เพราะจริงๆชีวิตของทุกคนก็ล้วนแสวงหาความสุข แต่หากความสุขนั้นถูกบล็อกไว้ ถูกกดข่มไว้ด้วยตัวของเขาเอง เอ้ย นี่มันบ้าแล้วนะ คุณควรจะมีโอกาสที่จะมีความสุขสิ คุณต้องพาตัวเองให้มีความสุข ไม่ใช่กดข่มตัวเองไว้ ไม่ให้เสวยหรือมีความสุข เด็กน้อยเขามีความสุขได้ทั้งๆที่เขาไม่ได้ต้องการหรือไม่มีอะไรมาก สัตว์เลี้ยง สัตว์ต่างๆเนี่ยเขาก็เล่นวิ่งเล่นของเขาได้ โดยที่เขาไม่ต้องมีอะไรมาก เราเองมีสติปัญญาไม่น้อย สิ่งที่เราฝึกฝนสะสมมาก็มีไม่น้อย ทำไมเรามาพร่องเรื่องที่จะสร้างความสุขให้กับตนเอง อันนี้ชวนคิด ว่าเออ ไม่ต้องมีอะไรมากหรอกชีวิตน่ะ แค่สร้างความสุขให้กับตัวเองให้ได้ก็พอ แค่เราเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของผู้คนที่อยู่รอบข้างเรา ให้ได้ อันนี้เป็นความดีที่สุดแล้วในชีวิตของเราเนาะ เราดูแลคนรอบข้างของเราให้มีความสุขเถอะ หมายความว่าความสุขที่เกิดจากตัวเราอะ เขาเห็นเราแล้วก็มีความสุข เรายิ้มให้เขาเขาก็มีความสุข เราชมเขาเขาก็มีความสุข เราอยู่กับเขาได้ดูแลเขาเขามีความสุข หรือการที่เราได้ ได้ดูแลเขาอะ หรือเปิดโอกาสให้ได้ มีส่วนร่วมในส่วนของความสำเร็จหรือการแก้ปัญหานะบางทีเราแค่มีส่วนร่วมในการที่จะไปช่วยเขาแก้ปัญหารับฟัง ทำให้ความทุกข์ของเขาลดลง เขาก็มีความสุขมากขึ้นอย่างเงี้ย ไม่ ไม่เป็นคนแบกความทุกข์อ่ะ ถ้าเราแบกความทุกข์ก็เปรียบเหมือนกับเราเนี่ยเป็นพาหะนำโรค อาจารย์ชอบเปรียบเทียบอย่างเงี้ย เป็นพาหะนำโรค ใครมาใกล้เราก็จะติดเชื้อ เชื้อของความโกรธ เชื้อ โรคก็คือ ใจที่มันหม่นหม่นเศร้าเศร้าหมองหมองไม่สะอาด คนรอบข้างก็พลอยได้รับอิทธิพล ได้รับรัศมีของความอำมหิต ความโกรธ ความอึดอัดกัดเคือง ไปด้วยจากเราเนาะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของการ ที่ทำตัวเราเองให้ ไม่ให้ถูกความโกรธเป็นเจ้าเรือน ความโกรธเนี่ยจะกลัว กลัวอยู่สองประการนะ ประการที่หนึ่งเนี่ยเป็นข้าศึกกับความโกรธเลยคือสติ สติ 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 สติคือตัว ตัวรู้ตัวเห็น ความโกรธเกิดขึ้น รู้ทันที เห็นความโกรธนั้นที่เข้ามาเหมือนกับการสิงร่างนะ เราถูก ถูกสิงจากความโกรธ ความโกรธมันครอบงำ ครอบงำตัวเรา ครอบงำจิตใจ แล้วมัน มัน มัน มันเล่นเล่กับเรา หรือมัน มัน มีอุบายในการที่จะให้เราเป็น เป็นขี้ข้ามันนะ เป็นบริวาร เป็นลูกไล่ของความโกรธ เราเนี่ย ไม่มีกำลังที่จะ เอาชนะนะ <laughs> ไม่มีกำลังที่จะสู้มันเนี่ย สู้ความโกรธเนี่ย แต่เอาสตินี่แหละ เป็นตัวสู้ว่าเราเห็นแกแล้วความโกรธอ่ะ มันกำลังจะ มากลืนกินเรา กำลังจะมาสิงร่างเรา มันมาเกาะ มันกำลังก่อตัวขึ้นในตัวของเราเห็น พอสติเห็นเนี่ย ตัวความโกรธมันก็ไม่โตนะ ขอให้สติเนี่ยจดจ่อเลยว่าความโกรธมันตัวเท่าไหนแล้วตอนนี้อยู่ตรงไหน มันใหญ่ขึ้นแค่ไหน แล้วมันมีปฏิกิริยายังไงกับตัวเรา ความโกรธก็ถูกบล็อกแล้ว มันไปต่อไม่ได้ มันก็มีแต่แฟบ แล้วก็เห็นความแฟบของความโกรธด้วยนะ มันสะใจมากเลยนะ เวลาที่ความโกรธมันแฟบ มันถอย ถอย ถอย จากที่เราไม่เคยชนะมันเลยสักครั้งหนึ่ง เราถูกมันสิงสู่ตลอด ลองนั่งสังเกตดูความโกรธที่มันทำตาเหนียมอายแล้วมันถอยหนี ไอ้เหี้ยนี่มันกระจอกเว้ย ลองดูแบบนี้บ้างก็ได้เนาะ เอ่อ มัน มันก็ไม่ได้มี อำนาจที่จะมาข่ม ข่มขี่เราได้ตลอดนะ เฮ้ย ความโกรธเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไร มันไม่ได้มีอะไร ไม่น่า ไม่ได้น่ากลัวนะครับ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะ ฝากไว้สติ ตัวที่สอง ตัวที่สองเนี่ยเป็นตัว ตัวที่เป็น เป็นตรงขั้วตรงกันข้ามเลยกับความโกรธคือเมตตา เจริญเมตตา อาจจะไม่ต้องไปสนใจความ ไม่ต้องไปสนใจความโกรธมันอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน มองเป็นอากาศธาตุไปเลย แต่ให้มองคุณสมบัติที่เป็นบวกนะครับ เป็นบวกก็คือเมตตา ดูเมตตา เมตตา เมตตา ตัวฉันที่มีเมตตา เชิญ อัญเชิญเมตตาให้มาอยู่กับตัวเรา แล้วเวลาที่ เมตตามันเตลิด เมตตามันไม่อยู่ มันคือการเปิดช่อง เหมือนเทวดาที่เป็นเมตตานี่เหมือนเทวดาที่ประจำกายของเรา เราต้องอัญเชิญไว้ให้เทวดาอยู่กับเรา อย่าให้หนีเราไปไหน เทว เทวดาเมตตาเนี่ย ตัวเมตตาเนี่ย ลองเราสัมผัสกับความเมตตานั้นบ่อยๆ เมตตากับสรรพสัตว์ เมตตาแม้กระทั่ง กับคนที่มาทำให้เราโกรธ เมตตาแม้กระทั่งตัวเราที่ถูกความโกรธครอบงำ เมตตาแม้กระทั่ง คนที่รับผลจากความโกรธเหล่านั้นทั้งหมดเลยนะ เมื่อปะทะกันหรือมีการ โพร่งออกไปเนี่ย คนได้รับผลของความโกรธไม่น้อยเลย เมตตาเขาหน่อย เขาไม่ได้ผิดอะไรบางคนน่ะ ทำไมต้องมารับอารมณ์ของเรา หรือทำไมต้องมา มาทนกับเรื่องงี่เง่าแบบนี้ กับกายกรรม กับพฤติกรรม กับวจีกรรม กับถ้อยคำที่มัน มัน มันไม่สะอาดอ่ะ มัน มันหาสาระอะไรแทบไม่ได้เนาะ บางทีมันไม่ควรจะออกมาจากปากของใครเลย มันเหมือนสำรอกออกมานะ มันเหมือน เหมือนอาจม <laughs> เหมือน คือไม่มีใครต้องการนะ ไม่มีใครต้องการ ไม่มีใครต้องการ บางทีเรา เราทุยถมออกไปแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าไม่ยอมรับ ไม่ใช่ ฉันไม่ได้มีเจตนา ฉันไม่ได้อยากพูดแบบนั้น เปรียบเหมือนกับเสลดที่เราขากถมไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่า คุณจะยอมรับไหมว่านี่เป็นคำพูดของคุณ คุณจะรับผิดชอบกับผลของการที่คุณพูดอย่างนี้ยังไง เรารู้สึกว่ามันรับไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากไปเกี่ยวด้วยกับสิ่งนั้น ไม่ต่างจาก ขากเสลดเสมหะที่เราถมไปแล้ว คำพูดสกปรกกว่านั้น แล้วก็สร้างความรุนแรงได้มากกว่านั้น สร้างความรุนแรงได้มากกว่านั้น น่ารังเกียจมากกว่านั้น อย่าให้ตัวเราเนี่ยเก็บสิ่งที่น่ารังเกียจไว้ แน่นอนแล้วเรามีบ้างแหละสิ่งที่น่ารังเกียจ แต่อย่าไปถมใส่คนอื่นเขาเนาะ อย่าไปทำให้ความน่ารังเกียจนั้นของเราเนี่ย มันไปทำร้ายใคร อันนี้เป็นส่วนของเมตตา ถ้าเราเจริญเมตตาได้ สงสารตัวเองว่าเราถูกคนอื่นมองว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ย มันเจ็บปวดมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเมตตาตัวเองสักหน่อยหนึ่งว่าถ้าเรา ไม่ทำตัวเองให้สกปรก ด้วย ถูกสิงสู่จากความโกรธเป็นต้นเนี่ย อย่างน้อยก็ทำให้ตัวเองอ่อนโยนขึ้น น่ารักขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้จิตดวงประกอบด้วยเมตตาเนี่ย จิตที่มีปริมาณที่เมตตาที่มีคุณภาพเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับผู้คน ไปเกี่ยวข้องกับผู้คน การที่เราจะ ถูกมองเหมือนกับมูดคูดหรือสิ่งสกปรกไม่สะอาดก็จะเปลี่ยนไปไงครับ ทำตัวเองให้เป็นเหมือนกับดอกไม้ ที่มันน่าชมอ่ะ ให้เป็นของสวยงามบ้างก็ได้นะ ให้เป็น สิ่งที่ ใครๆก็อยาก อยาก อยากเข้ามาหา อยากเข้ามาใกล้นะครับ ใครๆก็สนใจ อย่างนี้ก็ได้นะ ลองสังเกตโดยดูก็ได้ว่าเวลาที่เราโกรธไม่มีใครอยากเข้าใกล้เราอย่างเงี้ยฮะ แต่เวลาที่ความโกรธมัน มันลดลงหรือตอนที่เราเจริญเมตตาเนี่ย ก็จะ ก็จะมีคนที่อยากเข้ามาหาเรา นะครับ เพราะว่าตัวของเมตตาเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่ใครก็ต้องการ พอมีเมตตาแล้วเกิดอะไรขึ้นการ feedback ออกไปหรือการ ถ่ายทอด สิ่งต่างๆที่ออกไปจากคนที่มีเมตตา ถ้ามีเมตตาอยู่ในหัวใจเนี่ย มันก็จะมีความรัก ความรักนี่ใครๆก็ต้องการเนาะ ความรักโดยเฉพาะความรักเมตตาเนี่ย เราก็จะมีความรักให้กับผู้คน ไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่ร้ายๆเนาะ ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวเรา ตัวเราก็ร้ายไม่ใช่ย่อยเนาะ ตัวเราก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดบกพร่องได้นะ เราก็ต้องรักตัว ตัวของเราเองด้วยนะ รักเขาให้ได้อะถ้ายังรักตัวเองไม่ได้ เราก็รักใครไม่เป็น เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่มีเมตตาเริ่มจากตัวเรา แล้วก็ ลอง ลองได้ ฝึกตนเองในการที่ ส่ง ถ้าสัมผัสหนึ่งก็คือสัมผัสภายในของเราว่าเรามีเมตตานะ เวลาที่ เอ่อ เวลาที่ความโกรธมันทำงานเมตตาเราก็ถูกกระทบ เมตตาเราจะหล่นจะร่วงจะหาย ก็ ก็พยายามรักษาเมตตาไว้นะ ประคอง นะ ประคองเมตตาของตัวเอง เจริญเมตตาบ่อยๆนะครับ ให้ ให้เมตตาเนี่ย มันมีพลัง เป็นพลังสะอาดนะ อยู่ในตัวเราเนี่ย เป็นพลังงานสะอาด หลังจากที่เรา ได้สัมผัสกับพลังงาน ก็คือความเมตตาแล้วเนี่ย อยากให้ฝึกการ แผ่ แผ่เมตตาออกไปให้กับผู้คนผ่านสายตาเราเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เรารู้สึกได้ชื่นชม หรือมีความรักให้กับสิ่งที่เราเห็น เราได้ยิน เราได้สัมผัส เรารับรู้ เราก็ให้มี มีเมตตาเนี่ยแผ่ไปด้วยตามกระแสนั้นๆที่เราได้ ได้รับรู้สัมผัส ลองเปลี่ยนกระแสเหล่านี้นะครับ บางที สิ่งต่างๆมาไม่ต่างจากสัญญาณทาง Wi-Fi อินเทอร์เน็ต แล้วแต่ว่าเราจะแปลงให้มาเป็นคุณค่าเป็นซีรีส์หรือจะเป็นงาน หรือจะให้เป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น สิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นภาวะภายในของเราก็เช่นเดียวกันนะ บางที ส่วนที่เป็นกระแสจากข้างนอก เขาอาจจะ ส่งมาไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยฮะ แต่เราสามารถที่จะใช้เมตตาเนี่ยสยบ หรือสามารถที่จะแปลงให้เป็นบวกก็ได้ เขาเร่าร้อนมาเราก็เย็นได้นะครับ แล้วก็สามารถทำให้เขาเย็นลงได้ด้วย อันนี้เป็นทักษะชั้นสูงของการที่จะได้อยู่กับผู้คนได้อย่างมีความสุข พระอาจารย์ชอบอุปมาในการชนะมารของพระเจ้าว่ามารพร้อมด้วยเสนามารมีอาวุธครบมือ ศัสตราครบมือ พร้อมด้วยฤทธิ์มีเดชสารพัด แล้วก็ ระดมกัน เขวี้ยงซัดปาหรือเสกเป่าเข้าใส่ หมายความว่ามีเท่าไหร่ใส่หมด แต่ทุกสิ่งอย่างศัสตราวุธทั้งหมดเนี่ยมา ไม่กระทบพระวรกาย กลับกลายมาเป็นดอกไม้ร่วงหล่นบูชาแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า อันนี้คือภาวะของ อานุภาพของเมตตาของพระพุทธเจ้านะ ไม่ได้หมายความว่ามารจะเกิดความรักกับพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้ามีเมตตาให้กับ สรรพสัตว์ไม่เว้นแม้กระทั่งหมู่มารที่แวดล้อมพระองค์อยู่ เพราะฉะนั้น ส่วนของตรัตราเหล่านั้นก็กลายมาเป็นดอกไม้ก็คือตัวเมตตานั่นเอง นะ ที่ มารเหล่านั้นเมื่อไม่สามารถที่จะทำร้ายเราได้ ไม่สามารถที่จะทำร้ายพระพุทธเจ้าได้ครับก็ถอย ก็ถอย แล้วก็กรรมก็เป็นของมารอยู่เลย ถูกปรากฏชื่ออยู่ว่าเป็นมารที่คอยขวางคุณเครื่องแห่งความดีของพระพุทธเจ้าจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เป็นคุณเครื่องของเมตตาที่พระพุทธเจ้าทรง มีให้กับมารเหล่านั้นโดยที่ไม่ได้ตอบโต้ออกไปในทางที่จะทำร้าย แต่มีแต่พระเมตตาเท่านั้นอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเมตตาจึงมีอานุภาพมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ให้เครื่องมือของการที่จะได้ดูแลความโกรธก็คือตัวสติและเมตตาก็ฝากให้ได้เจริญกันบ่อยๆ เจริญพร